อ้าวสวัสดีครับนะครับไร้สาระมาแล้วนะครับผม วันนี้นะฮะเปลี่ยนบรรยากาศ เออเปลี่ยนบรรยากาศมาที่ ข้างกอไผ่ <laughs> นะฮะเปลี่ยนบรรยากาศมาเอาชีวิตรอดในป่ากันบ้างนะครับผมนี่ เออนี่นะฮะ อ่ะ นะครับที่ไม่ได้ออกไปทุ่งนาก็เพราะว่า ลมมันแรงนะครับก็หลบลมหน่อยช่วงนี้ลมมัน ค่อนข้างที่จะแรงนะครับก็เปลี่ยนมา อ่า เอาแบบเขาเรียกอะไรเอาพวกป่าไม้มาบังนะครับเอาพวกป่าไม้อะไรมาบังหน่อยนะครับ ก็อาจจะเขาเรียกอะไรอาจจะ <laughs> ไม่ค่อยดีหน่อยเสียงแสงสีเสียงนะอยู่แบบอนาถาไปก่อนนะครับผมนะครับเพราะว่ายังไม่มีสตูดิโอนะครับ ก็ ก็ต้องอ่าค่อยๆสนับสนุนกันไปนะครับเผื่อจะมีตังทำสตูดิโอนะฮะทำแสงสีเสียง ได้ชัดแจ้วเหมือนกับช่องอื่นเขานะครับอันนี้ <laughs> ดูกันมาเป็นพันกว่า เอ่อ อี พี แล้วนะครับมีแต่แบบเรียลไทม์มีแบบธรรมดาเอาก็ชดดูกันไปนะครับคลายเครียด นะครับไม่มีอะไรจะดูก็มาดูเล่นๆหัวๆกันไปนะครับอ่ะ นะครับผมวันนี้นะครับมาดูเหรียญนะครับเป็นเหรียญของ เขาเรียกอะไร นะครับเป็นเหรียญอ่า สมเด็จพระสังฆราชอ่า เขาเรียกอะไรนะ ชื่อเต็มๆท่านอ่ะถ้าเป็นภาษาบ้านๆเขาก็เรียกว่าพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับแต่ถ้าเป็นชื่อเต็มท่านก็เป็น อ่าสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรสุกไก่เถื่อนเออ ชื่อเต็มๆไหมถ้าอ่านผิดก็ต้องขอเอ่อถ้าผมออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอ่านะครับ ก็เหรียญนี้นะฮะจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับจัดสร้างปี สองพัน ห้าร้อยสิบหก นะครับอันนี้เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับเป็นเหรียญกระไหลทอง นะครับนี่ ชัดไหม เออกล้องไม่ค่อยชัดนะ <laughs> เหมือนเดิมนะครับกล้องไม่ค่อยชัดก็ดูดูทนทนกันหน่อยนะครับผม อ่ะนะครับก็เป็น อ่าจะสร้างขึ้นนะครับสิบห้ามีนาคมสองห้าหนึ่งหกนะครับก็ตามข้อมูลนะครับตามข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ไปรวบรวมมาให้นะครับก็บอกว่า นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะสร้างขึ้นที่วัดราชสิทธิธารามนะครับวัดราช สิทธิธารามนะครับหรือที่เรียกกันสั้นๆเรียกกันตามแบบภาษาชาวบ้านก็คือเป็น อ่าวัดพลับนะครับเป็นชื่อวัดพลับนะครับ ก็จะสร้างขึ้นปีอ่า <laughs> จัดสร้างนะครับปลุกเสกพูดง่ายๆนะครับก็คือวันที่สิบห้ามีนาคมสองห้าหนึ่งหกนะครับในพิธีนี้นะครับ อ่าในพิธีนี้เนี่ยนะครับพิธีปลุกเสกนี้เนี่ยนะฮะก็สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า แล้วก็สมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับเสด็จนะครับเสด็จพระราชดำเนินนะครับเพื่อประกอบพิธีเททองหล่อพระประธานนะครับเททองหล่อพระประธานนะฮะประดิษฐานไว้ในพระวิหาร วัดพระแห่งนี้นะครับแล้วก็ ในโอกาสนี้นะครับก็ ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ได้อ่าเขาเรียกอะไรประทาน เออพระราชทานประทาน อ่า เขาเรียกอะไร ชื่อพระนะชื่อพระพุทธรูปเนี่ยชื่อว่า อ่าพระพุทธสิทธิมงคลเออพระพุทธสิทธิมงคลแล้วก็ประดิษฐานไว้ที่ อ่าพระวิหารของวัดพลับ นะครับผมแล้วก็ วัดพลับก็เราจะได้ยินชื่อเกี่ยวกับพระกุวัดพลับใช่ไหมครับเออนั่นแหละที่ว่าพระเครื่องดังๆนะก็เป็นพระกุวัดพลับนั่นแหละครับอันนี้แต่อันนี้เป็น อ่าพระที่เขาทำอ่าในเนื่องด้วยว่า นะครับเป็นการเขาเรียกอะไร ระลึกถึง อ่าเขาเรียกอะไรที่ระลึก ใน <laughs> ออกเสียงไม่ถูกเนาะเรียกว่าอ่าเพราะว่าเขาเรียกอะไรนะอ่าพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนเนี่ยก็อยู่วัดพลับมาก่อนนะครับเพราะว่า อ่า รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยนะฮะเออรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยได้สร้างได้สร้างวัดพลับเนี่ยนะฮะวัดสิทธิธารามเนี่ยนะฮะหรือวัดพลับเนี่ยสร้างถวายสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรสุกไก่เถื่อนนะครับก็เลยมีการ จัดสร้าง เหรียญแล้วก็ออกออกเขาเรียกอะไรนะ อ่า ออกเหรียญ <laughs> ออกเหรียญหรือปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้นะฮะเออเพื่อเป็นที่ระลึกในการหาทุนสม หาทุนในการสร้าง หรือบำรุงนะครับบำรุงพระพุทธศาสนาเออบำรุง อ่าก็เรียกอะไรวัตถุเออมงคลวัตถุ <laughs> ไม่ใช่ เออก็เรียกหาเงินบำรุงวัดพูดภาษาชาวบ้านนะครับเออในในในด้านต่างๆสืบไปนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นวัดที่รัชกาลที่หนึ่งสร้างถวายนะครับ พระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับจัดพิธีนะครับจัดพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับอย่างยิ่งใหญ่นะครับตามแบบฉบับโบราณกาลนะครับเออก็เรียกว่าทำการ แม้กระทั่งการรวบรวมชนวนมวลสารนะครับแล้วก็พิธีกรรมต่างๆเนี่ยทำแบบฉบับ โบราณเลยนะครับผม แบบโบราณการมาที่มีการปลุกเสกทำราชพิธีหรือพิธีมาอย่างไรก็อ่า อ่าก็จัดทำแบบนั้นเลยนะครับผมอ่ะนะครับแล้วก็อ่า เขาเรียกอ่าลายนามไม่ใช่เออเกจินะฮะเกจิที่ปลุกเสกนะเขาก็ว่ากันว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแล้วก็เกจิคณาจารย์นะครับที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นนะครับร่วมพิธี อ่าปลุกเสกมากมายนะครับนี่ก็นั่นก็ถือว่า อ่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่มีพิธีนะครับที่มีพิธีแล้วก็ อ่าเขาเรียกวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างพิธีใหญ่เออเหรียญดีพิธีใหญ่พิธีเยี่ยมอีกเหรียญหนึ่งแล้วก็เป็นวัตถุมงคลนอกวัดของหลวงปู่โต๊ะจะบอกบอกว่าเออจะบอกว่าเป็นเหรียญของหลวงอ่าเป็นพระเครื่องนอกวัดของหลวงปู่โต๊ะอีกรุ่นหนึ่งก็ได้ก็ว่ากันได้นะครับผมอ่านะครับการออกแบบเหรียญนะครับก็ ออกแบบเหรียญได้ดีนะครับมีสวยงามนะครับผมอันนี้มีหลายเนื้อนะครับเนื้อทองแดงเนื้อ อ่าอะไรบ้างอ่ะอันนี้เป็นเนื้อกระไหลทอง นะครับก็ จำนวนการสร้างก็ทำเยอะอยู่นะครับราคาก็หลักร้อยกลางๆนะครับ เจ็ดแปดร้อยเมื่อเอาพูดง่ายๆ หนึ่งพัน ยุคปัจจุบันนี้ที่ทำคลิปนะฮะยุคปัจจุบันนี้ราคาก็ หนึ่งพัน บวกลบ บวกก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ลบก็ไม่รู้เท่าไหร่แต่น่าจะอยู่ประมาณเนี้ย หนึ่งพัน บวกลบนะครับเหรียญนะครับเหรียญมีอยู่สามบล็อกนะครับเหรียญมีอยู่สามบล็อก นะครับอ่าเขาเรียกเป็นบล็อกอ่าไข่ปลานะบล็อกไข่ปลา บล็อกไข่ปลา เล็กนะฮะบล็อกไข่ปลาใหญ่แล้วก็บล็อกไม่มีไข่ปลาจะมีอยู่สามบล็อก อ่าหลักๆนะครับแต่ก็ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่ามันมีอยู่สามบล็อกหลักๆนะครับแต่ก็ไม่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมีกี่บล็อกนะครับแต่ถ้าตามที่ อ่าตามข้อมูลว่ามีอยู่สามบล็อกนะครับทีนี้ไข่ปลาเนี่ยดูตรงไหนใช่ไหมไข่ปลาดูตรงไหนเออ บอกว่าอ้าวไข่ปลาถามได้ไข่ปลาก็ไปดูที่ท้องปลาดิ <laughs> มันคนละไข่ปลานะครับเออคนละไข่ปลาไข่ปลาเขาดูตรงนี้นะฮะ ไข่ปลานี่โอ้ยแสงสีเสียง ไม่ค่อยชัดเลยเนาะ อ่าไข่ปลาเนี่ยเขาดูตรงนี้ นี่ ตรงเนี้ยมันจะมีจุดอยู่สามจุดนะฮะเนี่ยบริเวณเนี้ย เนี่ยบริเวณเนี้ยจะมีจุดอยู่สามจุดนะฮะมีจุดอยู่สามจุด อ่าอันนี้จะเป็นบล็อกของผมเนี่ยมันจะเป็นบล็อกไข่ปลาเล็กก็เลยไม่เห็นชัดหน่อยนะจะลงกล้องให้ดูนะครับ เนี่ยนะฮะ อ่า เนี่ยจะมีไข่ปลาอยู่บริเวณเนี้ยนะครับอ่าเขาเรียกว่า อ่าเป็นสามอ่าเป็นบล็อกไข่ อ่า ไข่ปลาเล็กเออนะครับก็มีบล็อกไม่มีไข่ปลาแต่ไม่รู้ว่าคนเขานิยมบล็อกไหน นะครับเอาเป็นว่าง่ายๆคือว่าถ้าเจอนะครับก็ <laughs> เขาบอกว่าเหรียญไม่มีไข่ปลาจะหายากแต่ว่าค่านิยมก็ไม่รู้ว่าค่านิยมกันยังไงเอาเป็นว่าถ้าเราเช่ามาแขวนนะครับเอาง่ายๆนะเช่ามาแขวนก็ บล็อกไหนก็หลวงพ่อก็คงจะเสกให้เหมือนกันนะบล็อกไหนก็อยู่ในพิธีเหมือนกันดังนั้นเราจะแขวนเราก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องบล็อกนะครับผมบล็อกไหนก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับอ่ะโอเค นะครับทีนี้ ไข่ปลาอยู่ตรงไหนเออ นะฮะเดี๋ยวให้ดูลงกล้องหน่อยเออ วันนี้ภาพไม่ค่อยดีหน่อยนะครับ เพราะว่า เรามารีวิวนอกสถานที่รีวิวในป่าเอาแบบลึกลับหน่อย <laughs> นะครับอ่ะเนี่ยฮะเห็นไหมนี่ นี่ลงกล้องปุ๊บนี่เห็นไหมเนี่ยจะมีจุดอยู่สามจุด นะครับ เนี่ย หลักๆจะมีจุดอยู่สามจุดเนี่ยเล็กๆเนี่ย แบบนี้มันจะเป็นไข่ปลานะครับไข่ปลาเล็กเขาเรียกไข่ปลาเล็ก ถ้าเป็นไข่ปลาใหญ่จุดสามจุดเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็ถ้าไม่มีเป็นบล็อกที่ไม่มีไข่ปลานะครับมันก็จะเรียบไปเลยนะครับอ่ามันจะมีเส้นสายฝนวิ่งใต้ฐานนะครับอ่าเห็นไหม นะครับนี่ จมูกโด่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ไอเหรียญมันสะท้อนแสง เออเหรียญมันสะท้อนแสงดูยากหน่อยนี่ฮะ พระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับนี่ จมูกโด่งนะครับอ่าเส้นสายฝนวิ่งเห็นไหม เห็นไหมนี่เส้นสายฝนวิ่งวิ่งนี่เห็นไหม อ่า นะฮะนี่เห็นไหมเหรียญนะเหรียญสภาพเดิมๆนะครับนี่ นะครับ สมเด็จ พระสังฆราช นะครับญาณสังวร สุข สุกไก่เถื่อนนะครับอ่าเห็นไหมฮะ สิบห้ามีนาคมนะสิบห้ามีนาคมสองห้าหนึ่งหก สองห้าหนึ่งหก แล้วก็มีอักขระยันต์ล้อมรอบนะครับแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นกงจักร นี่ นะฮะนี่ อ่าแบบนี้ โอ้สวยงามนะเป็นพิธีในวังด้วยอ่ะเออ นะฮะ นี่เขียนไว้ว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโดยอ่าโดย เสด็จพระราชกุศลอ่า วัดราช สิทธาราม ราชว่า วัดราชสิทธารามวรวิหาร วรวิหาร นะครับโอ้ย ดูข้างหลังดิ ตาอย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้ามีตราฉัตร ตราชฎาแล้วก็กงจักรแบบเนี้ยนะฮะ ต้องเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรสายในวังอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องพิธีนะครับ ดูข้างหลังเนี่ยนะฮะเห็นไหม ไม่ต้องห่วงเลยเหรียญลักษณะอย่างเงี้ย นะฮะนี่ นะครับพิธีดีแน่นอนนะครับพิธีดีนะครับแล้วสัญลักษณ์ข้างหลังนี้ก็แบบ <laughs> สัญลักษณ์ข้างหลังนี่ก็ขลังก็ขลังแบบ อ่าขลังเหลือกินแล้วนะครับผมทั้งกงจักร นะครับทั้งชฎาทั้งฉัตรนะครับก็ เสด็จนะครับโดยเสด็จพระราชกุศลนะครับก็เขาเรียกกันว่าในวังนะครับในวัง เกี่ยวกับสืบเนื่องผมว่าคิดว่านะในวังก็เขาเรียกอะไรอุปถัมภ์หรือเขาเรียกอะไร ทำพิธีอ่ะเออมันเป็นพิธีในวังอะไรอย่างเงี้ยโบราณแบบโบราณทำแบบสืบพระราชเพณีหรือการ ปลูกเสกที่แบบโบราณโบราณแบบพระราชสำนักทำอย่างเงี้ยผมว่า ผมว่าแน่นอนแหละเหรียญเนี่ยนะฮะแน่นอน นะครับเห็นไหม นะฮะ เออนี่ นะครับอ่านะครับด้านหน้านะฮะแบบนี้ เป็นแบบอ่าเต็มเต็มองค์นะครับเป็นท่านั่งเต็มองค์ นะครับแล้วก็ อ่าขอบตัด อ่าขอบตัดก็จะเป็น ตัดครึ่งแล้วก็ฉีกครึ่งนะครับขอบตัดปีสิบหก นะครับตัดครึ่งแล้วก็ฉีกครึ่ง ลงขอบให้ดูหน่อย ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่ามีเก๊หรือยังนะนะครับปัจจุบันก็ไม่ทราบว่ามีเก๊หรือยังนะครับ ผมก็ยังไม่เจอเก๊นะครับนี่ ขอบตัด อ่ะ ชัดไหมเผอิญแสงมันเป็นกระไหลทองแล้วแสงมันสะท้อนอ่ะมันค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับนี่ ขอบตัด จะตัดครึ่งแล้วก็ฉีกครึ่งนะครับตัดครึ่งแล้วก็ฉีกครึ่ง นะครับนี่ อ่ะไปละ นี่ อ่านี่ หูห่วงนี่ แบบนี้นะครับก็ ก็ถือว่านะครับอ่าก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ มีพิธี ที่ดีผมว่าพิธีดีพิธีใหญ่ด้วยแหละนะครับถ้าเรา อยากจะที่จริงพระเครื่องของพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนเนี่ยนะฮะหรือสมเด็จพระอรหังที่ที่องค์เล็กๆที่ว่า อ่าเป็นเนื้อผงอะนะนะครับค่อนข้างที่จะราคาก็หลายแสนนะครับ ก็ <laughs> บุคคลคนธรรมดาเนี่ยก็คงจะอืมคงพูดถึงถ้าคงจะไปเจอในสนามก็เจอยากมาก แล้วก็บุคคลธรรมดาก็ไม่ไม่อาจที่จะก็เรียกไม่อาจที่จะมีไว้บูชาได้นะครับก็ดังนั้นก็ถ้าอยากจะแขวนนะครับพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ในพิธีหนึ่งที่ มีความเขาเรียกอะไรมีความ อ่า มีความยิ่งใหญ่ในการจัดสร้างนะครับมีความยิ่งใหญ่มีความ อ่าก็เรียกสุดยอด <laughs> มีความสุดยอดในการจัดสร้าง อ่าอีกรุ่นหนึ่งของวัดพลับนะครับผมก็ ใครที่เอาไปเจอบนหิ้งนะเผื่อไม่รู้ว่าอะไรยังไงข้อมูลยังไงนะครับก็ลองไปดูบนหิ้งดูเผื่อเจอนะครับเผื่อเจอเผื่ออยาก มีไว้บูชาเผื่ออยากแขวนนะครับแล้วก็การหรือเผื่ออยากเอาไปออกต่อนะครับก็ราคาก็อยู่หลักร้อย นะครับหลักร้อยนี่แหละนะครับพันหนึ่งเอาพูดง่ายๆพันหนึ่งบวกลบ บวกลบเออพันหนึ่งบวกลบก็บวกก็น่าจะไม่เกินห้าร้อยลงก็น่าจะไม่เกินห้าร้อย แล้วแต่จะตกลงกันราคาก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่ราคายังไม่แพงมาก นะครับผมแล้วก็ก็เรียกอะไร นะไม่แพงแล้วก็น่าเก็บผมว่าน่าเก็บน่าแขวนน่าบูชาด้วยแหละผมเนี่ยก็ยังจะ ผมก็มีหลายองค์นะแต่ก็เหรียญนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละที่ผมก็ต้องเอาไว้บูชานะครับเห็น อันนี้ เจอในกองนะครับ <laughs> เพิ่นไปเจอในกองแล้วก็คนก็เขี่ยไปเขี่ยมาคนก็ อ่านว่าพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน คงจะแบบไม่ทันคงจะไม่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยคนทั่วไปก็คิดอย่างนั้นไงนะครับเขาก็เลยไม่มีใครเอา นะครับแล้วก็เจอด้านหลังที่เป็นตราแบบ อย่างเงี้ยเขาคิดว่าสร้างเยอะไม่มีราคาอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็เลยแบบ ไม่ไม่เขาเรียกอะไรคนเขาก็เลยไม่ ไม่อยากได้กันนะครับแต่ผมก็ เป็นเขาเรียกอะไรชอบเก็บอ่าชอบเก็บสายย่อยเออสายย่อยที่พิธีดีๆผมจะเก็บไว้นะครับอย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆก็เอาไว้ ให้เพื่อนนะครับเออไว้เป็นของขวัญให้เพื่อนแจกเพื่อนแจกญาติแจกลูกแจกหลาน นะครับเอาไปร่วมบุญ อ่าทำนู่นทำนี่ได้เยอะแยะนะครับผมพระอยากหลักย่อยเนี่ยนะครับผมแล้วก็ ในอนาคตผมคิดว่านะถ้าพระวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะเนี่ย นะวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะเนี่ยราคาขยับขึ้นขยับขึ้นผมคิดว่าคนก็ต้องหันมามอง มามองพระที่หลวงปู่โต๊ะปลูกเสกนอกวัดอ่ะ เออผมคิดว่านะคนก็ต้องหันมามองพระที่หลวงปู่โต๊ะปลูกเสกนอกวัดหรือพระที่พระเครื่องที่อ่าอ่าจัดสร้างพิธีดีๆนะพิธีดีๆพิธีใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็พอสอใช้ได้หน่อยนะคนจะหันผมคิดว่าคนน่าจะหันมามามอง มานิยมพระประเภทนี้มากขึ้นนะเพราะว่าพระที่เป็นพระหลักจริงๆราคาก็ขยับขึ้น แทบจะทุกวัน <laughs> อย่าว่าทุกปีเลยนะราคาพระเนี่ยขยับขึ้นทุกเดือน นะครับก็ อ่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากสำหรับคนที่มีสตุ้งสตังที่มีจำกัดเนาะเอออย่างผมก็มีสตุ้งสตังจำกัดก็คงจะไม่ <laughs> คงจะไม่มีงบที่จะไปเช่าพระแพงๆมาได้นะผมก็เลยต้องมาหาพระที่ ที่เขาเรียกอะไรพิธีดีพิธีใหญ่พอสอใช้ได้แล้วก็ราคาย่อมเยาแทนนะครับก็แขวนได้เหมือนกันหลวงพ่อก็เสกให้เหมือนกันนะครับหลวงพ่อคงจะไม่ได้แยกบล็อกเสกแยกวัดเสกให้เอาวัดนี้เสกอันอย่างนี้วัดนู้นเสกอย่างนี้อย่างนั้นหลวงพ่อคงจะไม่ได้ไม่ได้หลวงปู่คงจะไม่ได้ คิดจะเสกงั้นหลวงปู่ก็ว่าจะเสกให้เหมือนกันนั่นแหละเต็มที่เหมือนกันนะครับเราอยากระดับพระอริยะเจ้า นะครับระระระดับพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์เนี่ยก็คงจะมีเมตตาที่จะ ประจุพลังให้เข้มขังเต็มที่เหมือนกันทุกที่ทุกรอบทุกวัดทุกวาระเหมือนกันนะครับดังนั้นผมก็มีความมั่นใจว่าถึงจะไม่ได้ใช่วัตถุมงคลที่ เขาเรียกอะไรเป็นวัตถุมงคลหลักเออหรือเป็นของออกจากวัด อะไรหลักโดยตรงแต่ว่าผมคิดว่าก็ต้องมีพุทธคุณวิเศษอย่างแน่นอนนะครับเออใครไม่แขวนผมแขวนเอง <laughs> นะครับใครไม่แขวนผมแขวนเองนะครับเออนี่สวยงามด้วยเหรียญสวยงามพิธีดีนะครับผมเอ้านะครับก็ใครนะครับชื่นชอบแบบไหนนะครับก็เช่าแบบนั้นนะครับผมก็นำนะครับเรื่องราวนะครับเรื่องราววัตถุมงคลเล็กๆน้อยๆนะครับมาเป็น อ่าองค์ประกอบในการพิจารณาของทุกท่านที่จะนะครับศึกษาแล้วก็สะสมพระเครื่องกันต่อไปนะครับผมโอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ชมพระเก่าพระใหม่พระลึกลับกินตับตัวเองนะครับพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับผมก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ